ลูกซ้ายผู้ที่สองชิมาเป็นรถอยู่นี่แล้วบ้านนี้นะเดครับทั้งรถจกรถด,ด้ามเด้สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้มื่อนี้ลูกค้ามีโอกาสได้มาหาบไส้ลูกค้าใจดีเด้เพิ่นเอารถน้ำสามคันเลยโอ้พี่เลือกแทขึ้นหน้าก้อนขึ้นหน้าก้อนโอ้ตา,ตายตายเกือบรถุดปีน หักบ่โอ้โลูกชายเห็ดแล้วมอดมากมากลงมาลงมาเจ้าลงได้บอ่อมานี้นะเห็ดจังไหนเจ้าชิไปได้บอ่บอหนึ่งว่าอะไรมาดีหักบ่ไอ้เจมไอ้ฟิล์มเห็ดแล้วบอ่อฆ่าคักฆ่าฆ่า,า,าลูกชายเห็ดแล้วคนคันหนึ่งนะ มาหาใส่ลูกค้าขอบใจลูกค้าใจดีด้วยที่ไซบริการด้วนะเอามาหาวิธีเอารถขึ้นก่อนบาทนี่นะไม่รู้เขาจะเอาขึ้นได้บ่ได้บอไลอ, <c oughs> <c oughs> อยเลย